สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่อแพทนะคะ กัญญานีใจบุญ
อ้าวเป็นไงบ้างคะน้องแคทของเราวันนี้สวยงามมากมาในชุดผ้าลายอย่างนะคะ ค่ะเอ่อวันนี้น้องแคทมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปทุกงาน
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องแคทก็ได้รับเกียรตินะคะ รับเชิญให้เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ ในเอ่อชุดเดินแบบผ้าลายอย่าง
ค่ะ
เอ่อแบรนด์ของ
ร้านอาภรณ์พิศวาสค่ะ พี่อ้อมค่ะ
ค่ะของพี่อ้อมของเรานะคะอาภรณ์พิศวาสนะคะ อยากฝากอะไรถึงแบรนด์อาภรณ์พิศวาสไหมคะ
อืมจริงๆอ่ะพี่อ้อมเขาปังทุกสิ่งอย่างทุกชุดทุกอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะอยากให้ฝากก็แบบว่าก็ อยากให้เขาแบบเอ็นดูพวกเราทุกคนเนาะต่อไป มีอะไรก็เรียกใช้บริการพวกเราได้
ให้เรา
ได้เลย
แบรนด์ brand am นะคะ brand am ของแบรนด์อาภรณ์พิศวาส
ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคืออยากให้พี่อ้อมอนุรักษ์ผ้าไทยแบบนี้สืบต่อ่ไปทั้งผ้าไหมผ้าลายอย่าง
ค่ะ ใช ใช่ ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันจะเชิดชูความเป็นไทยของเราค่ะแล้วก็
ค่ะก็ซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
ใช่ค่ะ ยิ้มสยามค่ะสาวไทยเราสวยอยู่แล้ว
อย่างเราสองคนใช่ไหมคะ
เอาฝากแฟชั่นโชว์วันนี้ก่อน
โอเคค่ะ น้องเรื่องไปนิดนึง อ่าน้องแคทฝากเอ่องานแฟชั่นโชว์วันนี้นิดนึงค่ะ
เออจริงๆอย่างที่แคทบอกวันนี้จริงๆทุกคนทำเต็มที่กัน แล้วก็มีหลายเซตที่เดินแบบ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแคทได้ฟังเพลงยุค
อ่า
เก่าซึ่งมันเพราะมากเลยค่ะเมื่อกี้นั่งฟังอยู่ฟังแล้วมันเพลิน
ค่ะ ค่ะวัน ค่ะ
ค่ะ
วันวันนี้พิเศษนิดนึงนะคะสำหรับการเดินแบบของเรานะคะ เราเดินกับวงออเคสตรานะคะของกองทัพเรือค่ะ ก็วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อดีใจภูมิใจปลื้มใจ
ปลื้มใจมากปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้รับเกียรตินี้
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะอย่างไรแล้วไปติดตามผลงานเราสองคนบนเวทีกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ